สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ หุ้นนิเคอิรอบบ่าย ที่เพิ่งออกไปนะครับงวดวันที่1 พฤษภาคม 2563 นะครับ อันนี้ผม คิด สูตรได้เข้าแม่นๆนะครับ 3 ตัวบนนะครับออก 935 นะครับ ส่วน 2 ตัวล่างออก 34 ออก ติดกันเลยครับ 34 กับ 35 ถ้าดูสูตรนะครับ สูตรมันเข้าแล้วผมจับให้เป็นตัวกลับแทนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ35 ตัวนี้ก็คือหลัก10เป็น3นะครับนี่นะฮะ หลักหน่วยคือ5ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผม ทำสัญลักษณ์เครื่องหมายถูกสีแดงเน้นไว้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า ไม่ได้มาติ๊กที่หลังนะครับ ก็คือติ๊กไว้ก่อน 5 ตัวนี้เป็นเลขเด่นนะครับ 6 3 2 3 เนี่ยนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นสูตรที่ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเข้าตรงๆนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมจับให้ 53 ไปแล้ว ผมก็เลยไม่จับ 35 ให้นะครับ ก็กลายเป็นว่า 53 ที่จับให้เป็นตัวกลับที่ออกนะครับ ออกตัวกลับนั่นเองนะครับ ออก 35 ส่วนสูตรนะครับ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะคงจะผ่านตาจำกันพอได้บ้างนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ หลัก 10 หลัก 10 คือ 3 นะครับ หลักหน่วยคือ 5 นะครับ จริงๆ ที่ผมอธิบายไปครั้งที่แล้วก็คือมันควรจะเป็นเลข 2 เพราะว่ามันขึ้นไปแม่นมากตรงๆตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้คือการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าเลข 2 ผมก็เลยให้เลข 2 หลายชุดนะเห็นไหมครับ 2 2 2 2 เพราะว่าสูตรนี้มันแม่น แต่สูตรแม่นมันก็ไม่ออกอย่างที่เห็นนะฮะ อันนี้คือเป็นการ เอามารีวิวทบทวนให้ดูนะครับ ว่าสูตรที่แม่นไม่จำเป็นต้องออกเสมอไปนะฮะ แต่ว่ามันมีภาษีดีกว่า จากประสบการณ์ที่เจอมานะครับ สูตรที่แม่น มักจะเข้าดีกว่าสูตรที่ไม่แม่นนะครับ ก็ ถ้าใครที่ จับเลขได้ถูกนะครับ ที่ผมเน้นให้แล้วจับได้ถูกตรงๆเลยก็ยินดีด้วยเป็นอย่างมากนะครับ ขอให้ โชคดี แบบนี้จับแบบแม่นๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับว่า ตัวเลขสูตรคำนวณที่ให้ก่อนหวยออกเป็นแบบไหนแล้วก็ผมจับให้ถูกหรือไม่ถูกอย่างไรนะฮะ อย่างน้อยมีสูตรเข้าแล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ เอาไปคำนวณในงวดของวันถัดไปได้เลยนะฮะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสมาชิก FC ทุกท่านแล้วก็ท่านอื่นๆที่เข้ามาชมในคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็หรือ Subscribe นะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ